สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญาสรเดช วันนี้จะมาสอนทำป้ายโลโก้ หรือโลโก้นะคะ อันดับแรกให้เข้าไปที่หน้าหลัก แล้วกดไปที่โปสเตอร์แนวตั้งค่ะ ต่อมานะคะ ให้คลิกไปคลิกไปที่องค์ประกอบ แล้วคลิกไปที่รูปทรง เพื่อที่เราจะเลือกรูปทรงของโลโก้ของเราจะเป็นวงกลมนะคะ สังก็จะมีแถบสีอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ แล้วเราก็กดเปลี่ยนสีได้เลย ต่อมานะคะ เราอยากได้กรอบรูป ให้เรากดไปที่แว่นขยายข้างบน แล้วพิมพ์คำว่ากรอบรูป วงกลม เราก็เลือกอันที่เราต้อง แล้วพิมพ์คำว่าแมว เราก็จะเลือกอันนี้นะคะ เกี่ยวกับร้านกาแฟนะคะ เราต้องมีแก้วกาแฟก่อนค่ะ เราก็แล้วเราก็เลือกตามที่เราต้องการเลยค่ะ เราเลือกเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ปรับขยายให้มันเท่ากัน จากภาพจะเห็นได้ว่าแมวอยู่ด้านหลังแก้วกาแฟนะคะ เราต้องการให้แก้วมาแก้วแมวมันอยู่ด้านหน้าค่ะ แก้วกาแฟวิธีการ คือให้เราสังเกตด้านบนขวามือค่ะ จะมีคำว่าตำแหน่งให้คลิกเข้าไปตรงคำว่าตำแหน่งหนึ่งครั้ง ด้านซ้ายมือจะขึ้นแถบตำแหน่งจัดวาง ให้เราคลิกไปที่ด้านหน้าสุด เห็นไหมคะว่าแมวจะมาอยู่บนแก้วกาแฟ แล้วเราก็ปรับให้มันเท่ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตกแต่งเพิ่มค่ะ ถ้าหากเราได้เท้าแมวเพิ่ม อีกอันให้คลิกไปที่รูปภาพหนึ่งครั้งค่ะ และกดไปที่รูปภาพบวกอันที่สามนะคะ หนึ่งครั้งก็จะสามารถเป็นการคัดลอกรูป ถ้าเราอยากพลิกรูปทรงให้มันไปทางเดียว อีกอันให้คลิกไปที่รูปภาพหนึ่งครั้งค่ะ และกดไปที่รูปภาพกัน ให้สังเกตด้านบนจะมีคำว่าพลิก ให้คลิกไปคำว่าพลิกแนวนอนต่อมานะคะ เรากัน ให้สังเกตด้านบนจะมีคำว่าพลิก เราจะพิมพ์ตัวหนังสือกันเลยค่ะ ให้สังเกตไปด้านซ้ายมือนะคะ สังเกตคำว่าข้อความนะคะ หรือว่าตัวที่ใหญ่ให้คลิกไปหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อเพิ่มข้อความนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้สังเกตด้านบนจะมีคำว่านั้นนะคะ ให้สังเกตด้านบนจะมีคำว่าการูด้า คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อเป็นการ เปลี่ยนฟอนต์ แล้วก็เลือกแบบฟอนต์ จากนั้นให้คลิกไปที่จุดสามจุดด้านบนขวามือนะคะ ให้คลิกไปตรงคำว่า Effect และเลื่อนไปโค้ง เพื่อให้ตัวหนังสือมีความโค้งสวยงาม จากนั้นนะคะ เราก็สามารถใส่ขอบตัวหนังสือ แล้วเราก็ใส่สีตามที่เราต้องการ เราก็จำเพิ่มข้อความข้างล่างกันนะคะ ให้คลิกไปที่ตัว ที นะคะ หรือกล่องข้อความนะคะ เราก็พิมพ์ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกไปที่จุดสามจุดเหมือนเดิม และเลื่อนไปล่างสุด และคลิกไปตรงคำว่าเส้นโค้งจะสังเกตได้ว่าเส้นโค้ง มันลงนะคะ ซึ่งเราอยากให้มันงอขึ้น ให้เลื่อนไปที่ด้านล่างสุดจะมีเส้นปรับขนาดนะคะ จากนั้นให้ลากไปด้านหลังนะคะ เพื่อให้มันโค้งขึ้นไป เห็นไหมคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็มาเปลี่ยนสีเหมือนเดิม นี่เป็นโลโก้ของเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกไปที่จุดสามจุดเหมือนเดิม และเลื่อนไปล่างสุด และคลิกไปตรงคำว่าเส้นโค้งจะสังเกตได้ว่าเส้นโค้ง มันลงนะคะ ซึ่งเราอยากให้มันงอขึ้น ให้เลื่อนไปที่ด้านล่างสุดจะมีเส้นปรับขนาดนะคะ จากนั้นให้ลากไปด้านหลังนะคะ เพื่อให้มันโค้งขึ้นไป เห็นไหมคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็มาเปลี่ยนสีเหมือนเดิม นี่เป็นโลโก้ของเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกไปที่จุดสามจุดเหมือนเดิม และเลื่อนไปล่างสุด และคลิกไปตรงคำว่าเส้นโค้งจะสังเกตได้ว่าเส้นโค้ง มัน